ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเหล่าภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเดรัจฉี ปริพาชกเหล่าอื่น หรือถ้าพวกปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น จะพึงถามพวกเธออย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย อะไรเป็นเหตุ ให้ธรรม ที่เป็นฝักฝ่าย แห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น เมื่อเธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบแก่ปริพาชก อัญญเดรัจฉีเหล่าอื่นอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี นี้เป็นเหตุข้อที่หนึ่ง ให้ธรรม ที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น กลายเป็นว่าอันนี้เป็นข้อแรกสุดเลย ที่จะทำให้ ธรรมที่เป็นฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญ ก็คือการมีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี อีกประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยความสำรวมในปฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้เป็นเหตุข้อที่สอง ให้ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น อีกประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก ซึ่งคาถาอันเป็นไป เพื่อการขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง อันเป็นที่สบายแห่งการเปิดโล่งของจิต กล่าวคือ อัปปิชกถา ความปรารถนาน้อย สันตุฏฐิกถา ความสันโดษ ปวิเวกกถา ความวิเวก อสังสัคคกถา ความไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา การปรารภความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถา เรื่อง วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ นี้เป็นเหตุข้อที่สาม ให้ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น ข้อที่3ก็เป็น กถาก็คือคำพูดหรือคำกล่าว ที่เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส ดังนั้นเวลาเราจะคุยกันก็ให้เราคุยกันในเรื่อง ที่เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส ตั้งแต่เรื่องความปรารถนาน้อยเรื่องสันโดษ เรื่องวิเวก เรื่องความไม่คลุกคลีเรื่องการปรารภความเพียร เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องวิมุตติและเรื่องวิมุตติญาณทัศนะ ตรงกันข้าม อย่าไปคุยเดรัจฉานกถา เดรัจฉานกถาคืออะไรเอ่ย พวก เรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอมาตย์เรื่องชาวบ้าน เรื่องดินฟ้าอากาศนี่คือเดรัจฉานกถา แต่ถ้าเราจะคุยนะก็ต้อง คุยในส่วนของพวกนี้ ชื่อตรงนี้เขาเรียกว่ากถาวัตถุ กถาวัตถุก็มี10อย่าง ก็เป็นเรื่องที่เราควรคุย กถาวัตถุหมายถึงเรื่องที่ควรนำมาพูด หรือควรนำมาสนทนา นี่เรื่องที่ควรนำมาสนทนากันก็คืออย่างนี้ ส่วนข้อก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ ให้มีศีล ให้สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ต่อมา อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่น มีความมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เป็นเหตุข้อที่4ให้ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น อีกประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา ที่รู้ถึงความเกิดขึ้นและความดับไป อันเป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เป็นเหตุข้อที่5ให้ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้เจริญขึ้น มี5ข้อ เริ่มต้นสุดคือ มีมิตรดี ถัดมาก็มีศีล ถัดมาก็ เรื่องที่จะคุยต้องคุยกถาวัตถุ10 ถัดมาก็เป็นเรื่องของการปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลเจริญกุศล ถัดมาก็ มีปัญญา เห็นถึงความเป็นจริง ในมุมของการเกิดดับ จากนั้นพระองค์ก็อธิบายต่ออีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า ตนจักเป็นผู้มีศีล จักสำรวมด้วยความสำรวมในปฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย จักเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยาก โดยไม่ลำบาก ซึ่งคาถาอันเป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง อันเป็นที่สบายแห่งการเปิดโล่งแห่งจิต จักเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่น มีความมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย จักเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญา ที่รู้ถึงความเกิดขึ้นและความดับไปอันเป็นอริยะ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ กลายเป็นว่าการที่เรามีมิตรดีอย่างเดียว ก็เป็นเหตุให้เรามีศีล จะบอกเป็นผู้มีมิตรดีอย่างเดียวก็เอาใหม่ ถ้าเราเป็นผู้มีมิตรดีซะแล้ว เราจะสามารถทำศีลให้เกิดขึ้นได้ต้องใช้คำพูดนี้ นะเราจะ พูดคุยแต่เรื่องที่เป็นกถาวัตถุ10ก็คือเป็นเรื่องที่ควรสนทนาเรื่องที่ควรคุย คุยแล้วก็เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส และก็จะเป็นเหตุให้เราปรารภความเพียร เป็นเหตุให้เราได้ปัญญาเห็นถึงความเกิดขึ้นและความดับไปตามความเป็นจริง เห็นไหมว่านี่ก็เป็นหนึ่ง ของความเป็นผู้มีมิตรดี ว่ามีมิตรดีแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไร แต่สังเกตว่าก็เริ่มต้นที่มีมิตรดี ก็เหมือนมีมิตรดีต้องมาก่อน ถึงจะเจริญอริยมรรคไปองค์8ได้ มิตรดีต้องมาก่อนถึงจะ เจริญโพชฌงค์7ได้ ดังนั้นเราเห็นความสำคัญของความเป็นผู้มีมิตรดีหรือยัง จากนั้นพระองค์ก็ตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นพึงตั้งอยู่ในธรรม5ประการนี้แล้ว พึงเจริญธรรม4ประการเหล่านี้ให้ยิ่งขึ้นไป จำเอาไว้นะ เรามี5อย่างนี้แล้วให้เราปฏิบัติ4อย่างนี้คือ พึงเจริญอสุภะ เพื่อละราคะ พึงเจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท พึงเจริญอานาปานสติ เพื่อละเสียซึ่งวิตก วิตกก็คือความคิดนั่นแหละ การที่เรามาเจริญอานาปานสติ จะเป็นเหตุให้เรา ตัดความคิดได้ พึงเจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอัสมิมานะ อัสมิมานะก็คือความเห็นว่า เรานั่นเอง อัสมิมานะคือความเห็นว่าเรามีอยู่ เรามี นะมานะว่าเรามีอยู่ เห็นไหมว่า เราเจริญอนิจจสัญญาเราก็สามารถถอนความรู้สึกว่าเรามีได้ เรามีเราเป็น และพระองค์ก็อธิบายว่า ภิกษุทั้งหลาย อนัตตสัญญาย่อมปรากฏ แก่ผู้เจริญอนิจจสัญญา ผู้ได้อนัตตสัญญา ย่อมบรรลุนิพพาน ซึ่งถอนได้ซึ่งอัสมิมานะในปัจจุบัน เห็นไหมว่าเรามาเจริญอนิจจสัญญา ก็เป็นเหตุให้ เรา ถึงนิพพานได้และเราก็เห็นอนัตตาได้ นี่ไม่ธรรมดานะ แต่เริ่มต้นคือมีมิตรดี มีมิตรดีแล้ว เราจะได้อะไรบ้าง ก็อย่างที่ฟังไป ได้ทำ5ประการอันเป็น ฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้แล้ว ก็มาฝึกหัดปฏิบัติในธรรม4ประการเหล่านี้ เจริญอสุภะเพื่อละราคะ เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท เจริญอานาปานสติเพื่อตัด ซึ่งวิตก เจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอัสมิมานะ อันนี้อีกสำนวนแปลหนึ่งนะ เมื่อภิกษุมีอนิจจสัญญา อนัตตสัญญาย่อมตั้งมั่น ผู้มีอนัตตสัญญาย่อมถึงการถอนเสียได้ซึ่งอัสมิมานะ คือนิพพานในปัจจุบันนั่นเทียว เห็นไหมว่าแค่เราเจริญอนิจจสัญญาเราก็ละอัสมิมานะได้ อัสมิมานะก็อย่างที่บอก ความถือ มานะว่าเรามีเราเป็นหรือความถือตัวว่าเรามีเราเป็น หรือบางสำนวนก็บอกว่าความสำคัญว่าตัวตนและของตน เกิดขึ้นมาได้เพราะเจริญอนิจจสัญญานั่นเอง เมื่อเราเจริญอนิจจสัญญาได้สุดท้ายเราก็ได้นิพพาน และก็จะเป็นเหตุให้เราเข้าใจอนัตตาด้วย เพราะเมื่อเจริญอนิจจสัญญาแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้เราเข้าใจอนัตตา เพราะอย่างที่บอก ไม่ใช่อย่างที่บอกอย่างที่พวกเราเคยได้ยินได้ฟังว่า สิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยก็เป็นไปเพื่ออาพาธ และเราก็ไม่ได้ตามปรารถนาในสิ่งนั้นว่า จงเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนั้น เราจะไม่ได้ตามปรารถนาแบบนี้ นะมันก็เป็นไปตามของมัน เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามปกติของมัน ก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะเรามาเห็นความไม่เที่ยง เมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นความแปรปรวนบ่อยๆเราเห็นความไม่แน่นอนบ่อยๆเราเห็นความเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเราจะรู้เลยว่า เราไม่อาจควบคุมอะไรได้เลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่อาจได้ตามปรารถนาเราเลย และมันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติธรรมดาอย่างนั้น คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดา ก็เป็นอย่างนี้ ก็ให้เราเห็นประโยชน์อีกอันหนึ่งของความเป็นผู้มีมิตรดี